ทำฟักทองแกงบวชกินเองค่ะ ง่ายๆสไตล์บ้านๆ มีฟักทองค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ กะทิสองถ้วยค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วย เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ส่วนตัวชอบน้ำตาลมะพร้าวเลยใส่ค่ะ ให้มันหอม ต้มกะทิให้เดือด ใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ สักสองสามใบเพื่อให้หอมค่ะ กะทิเดือดแล้ว ใส่ฟักทองลงไปค่ะ ฟักทองสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยใส่น้ำตาลนะคะ กะทิเดือดพล่านค่ะ อีกสักครู่ก็คงจะได้ค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ชิมดูรสชาติแล้วก็ปิดแก๊สได้ค่ะ สุกแล้ว หน้าตาน่าทานมากค่ะ